ถ้าเกิดสมมุติเราแบบเข้าใจปะผมว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเกิดข้อสงสัยเหมือนกันถ้าเราวางแบบนี้ล่ะว้าย What the mail โอ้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 เดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Sky Factory 4 กันอีกรอบหนึ่งฮะในคลิปนี้ทำอะไรฮะในคลิปนี้ฮะก็ ผมอยากจะบอกนิดนึงฮะคือผมอยากจะทำต้นไม้ที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารโอเคป่ะฮะตอนนี้ฮะมีต้นไม้อีก2ชนิดฮะที่เรายังไม่ได้ทำโอเคป่ะถ้าเกิดสมมติเรากดดู quest นิดนึงนะฮะตอนเนี้ยมันมีต้นไม้อันนี้เห็นป่ะมันมีต้นไม้โดนัทกับมีต้นไม้เบคอนนะฮะก็คือเราจะให้เกียรติคนทำเราจะให้เกียรตินะครับโอ้ไม่ได้ขนาดนั้นเราจะให้เกียรติคนทำ mod นิดนึงฮะก็อย่างที่ผมบอกไปฮะคนที่ทำ mod เนี่ยฉายาของเขาคือเบคอนโดนัทใช่ไหมฮะซึ่งเราก็จะทำต้นเบคอนกับต้นโดนัทสักนิดหนึ่งฮะเพราะมันก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเหมือนกันโอเคป่ะฮะซึ่งเรามาแอบดูเลยดีกว่าฮะต้นโดนัทใช่ป่ะ DONUT เอา เดี๋ยวสะกดยังไงเนี่ย DONUT โอเคครับ donut sapling เห็นป่ะฮะนี่ฮะวิธีการทำต้นโดนัทเห็นป่ะมันก็ง่ายแสนง่ายเห็นป่ะอีกอย่างโดนัทอ่ะพอพูดถึงโดนัทเนี่ยผมคิดถึงไอ้นั่นเลยโดนัทที่มันอันละ5บาทที่มันเป็นถุง5บาทจำได้ป่ะที่มันแบบอันเล็กๆอ่ะที่มันเคลือบน้ำตาลนะอร่อยมากโอ้โหที่มันแบบอันเล็กๆประมาณ ทำไมต้องเอากระดิ่งมาด้วยเนี่ยอันที่มันเล็กประมาณแบบที่มันประมาณแบบเนี้ยใช่ป่ะแล้วที่แบบมันนุ่มๆอะไรเงี้ยที่มันแบบเคลือบน้ำตาลนิดนึงที่มันขายแบบไม่รู้ดีมันชิ้นเราเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละน้ำตาลธรรมดาธรรมดานั่นแหละอร่อยดีครับดังนั้นนะมาเรามาทำกันดีกว่าฮะโดนัทนะฮะโอเคฮะวิธีการทำก็คือเราต้องทำแป้งโดก่อนโอเคป่ะฮะซึ่งก็คือไข่ไก่แป๊บนึงนะได้ยินเสียงไข่ไก่ไก่จ้า เอาไก่หายไม่ถึงมันมี ไก่จ้าได้ยินไหมว่า <laughs> อย่าให้ดัดเสียงเยอะเลยไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงไก่ <laughs> มันน่ารักดีนะมอสเห็นป่ะเราสามารถถือไก่ได้ด้วยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ในโลกแห่งความจริงของเราเนี่ยเวลาเราถือไก่เราถือยังไงเราคงไม่ได้ถือไก่แบบนี้หรอกใช่ไหมถ้าแบบสมมติเนี่ย กดกระดิ่งทำไมเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติเนี่ยคือไก่เราคงไม่ได้ถือไก่อย่างนี้หรอกใช่ป่ะเราก็คงจะแบบเราก็คงจะอุ้มไก่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เนี่ยดูไหมครับน่ารักเหลือเกินดูถือไก่แบบนี้นะฮะโป๊ะแล้วเกิดสมมติเราถือแกะล่ะโอ้ยทำไมแกะตัวเล็กจังเลยโอ้อันนี้อาจจะเหม็นนิดนึงนะฮะก้นแกะเต็มหน้าเราเลยนะฮะแล้วก็วัวละฮะวัวก็โอ้น่ารักจังเลยตัวเล็กมากเลย กลับมาเรื่องของเรากันก่อนนะเดี๋ยวมาทำโดนัทโอเคป่ะฮะซึ่งวิธีการทำโดนัทคือมันจะต้องทำแป้งโดใช่ป่ะซึ่งแป้งโดก็คือเอา wheat แล้วก็ถังน้ำแบบนี้โอเคเรามีถังน้ำหรือเปล่าถังน้ำเรามีแต่มันอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยผมขอสารภาพท่านผู้ชมนิดหนึ่งโอเคป่ะฮะไอ้เจ้าแม่ขาตัวนี้เนี่ยฮะผมมองไกลๆผมนึกว่า creeper เข้าใจป่ะคือมันหลอนมากเลยนะแม่เนาะแม่ไปเก็บก่อนได้ป่ะแม่ช่วยไปอยู่ในกล่องก่อนได้ป่ะแม่คือแบบหลอนแม่มากเลยนะ bye bye แม่แล้วเจอกันใหม่นะแม่ถ้าเกิดสมมุติถ้าเป็นไปได้นะผมย้ายแม่มาข้างหลังตรงนี้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยขอโซนอีกนิดนึงคือ โซนโอเคป่ะผมอยากลองอะไรนิดนึงนะนิดนิดหน่อยหน่อยนะคือแบบอยากลองเล่นพี่เลนะผมบอกเลยผมเป็นคนพี่เลนมากถ้าเกิดว่ามันอาจจะแบบดูโหดและทารุณนิดนึงนะแต่ก็แบบเนาะเพื่อวิทยาศาสตร์เนาะเราต้องการทดลองโอเคปะผมจะเอาทรายออกมานะฮะอ่ะบางคนน่าจะพอเดาได้นะผมจะทำอะไรผมจะวางทรายอย่างนี้วางแคคตัสแบบนี้แล้วผมก็จะวาง market แบบนี้ อ่าฮะ อ่าฮะโอเคครับ <laughs> โอเคหันถูกทิศนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราแบบเข้าใจปะผมว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเกิดข้อสงสัยเหมือนกันถ้าเราวางแบบนี้ล่ะว้าย What the mail โอ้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 เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อู้เอาใหม่ดิเราวางแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นดู What the แมวแล้วก็สมมติแมวสงสารสงสารสงสารโอ้เกือบตายดูดิกลับมาเรื่องโดนัทของเรากันต่อฮะใช่ถังน้ำถังน้ำอยู่ไหนเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคเจอละ ถังน้ำหายทุก episode ขอให้มันได้อย่างนี้ดิเนาะคนอะไรถังน้ำหายทุก episode โอเคฮะเราจะเอาแบบนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้ปุ๊บเราก็ได้แป้ง dough ดิบๆใช่ป่ะฮะถามว่ากินเลยได้ไหมคนธรรมดาใครกินแป้งดิบกันใช่ป่ะฮะเราก็จะต้องเอาไปปิ้งหรือทำให้มันสุกก่อนก็เอามาใส่ในนี้โอเคครับดังนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะดีนิวฮะ คือมันยังเผาไม่เสร็จหรอกแต่ผมเคืองใจเจ้าแม่ค้าคนนี้มากเลยแป๊บหนึ่งนะฮะผมอยากทดลองอีกนิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าผมวางบล็อกทรายแบบนี้แล้วถ้าผมวางแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยจริงๆมันสวัสดีฮะ <laughs> ฮัลโหล คือแบบเข้าใจอารมณ์ป่ะคือมันควรจะตกจากข้างบนแววปักลงมาเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆแบบมันมุดดิน มาแบบเนี้ยมันไม่ใช่ไงแล้วถ้าเกิดสมมติแป๊บหนึ่งนะโอเคฮะถ้าสมมุติผมวางแบบนี้วางบล็อกข้างบนแบบนี้โอเคป่ะอยากรู้แล้วก็แบบนี่เหมือนแบบเป็นบุคคลที่ว่างมากมานั่งเล่นกับแม่ค้าคนเนี้ยนะโอเคฮะแล้วเราวางแบบนี้ปุ๊บ เนี่ย ดูดิ โอเคเข้าใจแล้ว เขามาแบบไม่ธรรมดาท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมฮะเขามุดดินขึ้นมาเฮ้ยดูอีกรอบหนึ่งครับ replay ดูนะ แบบ นายเป็นใครเนี่ยคือถ้าเกิดข้างบนฟ้ามันไม่มีอะไรบังมันก็จะตกมาจากข้างบนแต่ถ้าข้างบนมันมีอะไรบังมันก็จะขึ้นมาแบบนี้โอเคผมไม่แปลกใจแล้วว่ามันแบบบ้าๆบอๆนะฮะแม่ค้าคนนี้ไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดานะฮะแปะสมมติอยากรู้อีกนิดนึงโซนผมโซนมากโซนที่สุดเลยแหละโอเคฮะถ้าเกิดสมมติเราวางแบบนี้อ่ะแล้วเราก็วางแบบนี้แล้วเราก็แบบนี้ปุ๊บปั๊บลงมาเสร็จปุ๊บปุ๊บแปะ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 ทำไมเราต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแล้วถ้าตายจะเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ป่ะ สงสารอะ ตายแล้วน่าเศร้าซะเหลือเกินแล้วโอเคแม่ค้าตายเราก็สามารถแลกของได้เหมือนเดิมนะฮะโอเคครับก็ นะฮะบอกเลยฮะแม่ค้าคนนี้ไม่ธรรมดาโอเคป่ะฮะ มาจากฟากฟ้าก็ได้มุดมาจากดินก็ได้โอ้สุดยอดสนุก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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงแบบ <laughs> ชอบจังเลยโอเคพอกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะผมว่ามันน่าจะปิ้งโดนัทเสร็จแล้วโอเคฮะแล้วเราจะต้องแป๊บหนึ่งนะถ้าเรากินเลยมันก็เหมือนกินแป้งสุกเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรถูกต้องปะดังนั้นฮะเราต้องเอามาทำให้มันเป็นโดนัทแบบนี้ปะอู้แป๊บหนึ่งนะนี่มันทำอะไรได้บ้างแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ผมโอ้วาฟเฟิลโอ้ น่าสนใจฮะแล้วก็เอามาทำเป็นโดนัทแบบนี้ใช่ปะโอเคครับต้นโดนัทฮะต่อ DONUT โดนัทเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย donut log DONUT donut sapling ก็คือทำแบบนี้เอาน้ำตาลนิดนึงนี่ไงเห็นปะฮะมันต้องหวานนิดนึงโอเคดังนั้นเอา sugar cane ออกมาอันนึงแบบนี้ทำน้ำตาลอันนึงแล้วก็ตามด้วย sapling นะฮะเรามี sapling อะไรหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะมันต้องเป็น apple sapling เท่านั้นเหรอโอ้ ไม่ธรรมดาอีกแล้วโอเคครับผมขี้เกียจนะผมขอมาซื้อกับแม่เลยแล้วกันนะฮะแม่ขอต้นแอปเปิลหน่อยแม่ ไหนหายไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ผมตกใจมีอะไรเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวแม่ที่บ้านผมตกใจคือไม่ถึงแม่ค้าโอเคป่ะแม่ไหนดูสิฮะต้นแอปเปิลอยู่ไหนเนาะไอ้ผมว่าผมเห็นอยู่นะแต่ผ่าท่านผู้ชมก็เห็นป่ะว่ามันมีต้นแอปเปิลน่ะถ้าผมไม่ตาถั่วมันต้องอยู่ในนี้ดิ watermelon ตอนแรกเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอโอเค รู้สึกมันจะหลอนๆกับชีวิตโอเคครับต้นแอปเปิลไม่มีโอเคฮะไม่เป็นไรฮะแล้วเรามีแอปเปิลโอเคเราก็สามารถเอาไอ้เจ้าแอปเปิลอันนี้เนี่ยฮะมาเหยียบย่ำได้ใช่โป๊ะนี่ไงเห็นป่ะฮะแล้วเราก็ได้ apple seed เรียบร้อยได้แอปเปิลแล้วก็เอามาปลูกฮะเอามาปลูกแล้วไงยัด bone meal สิฮะเราไม่มานั่งรอหรอกเสียเวลาชีวิต bone meal จ้า bone meal แค่นี้เองเหรอน่าจะพอฮะโอเคฮะยัดฮะปับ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 นี่เห็นป่ะปึ๊บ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 โอเคโตทุบเลยฮะทุบทุบทุบปึ๊ดโอเคฮะเราได้ apple sapling เพิ่มเติมและเยี่ยมมันชอบใช้แบบต้นไม้ที่มันไม่ธรรมดาเนาะคือแบบเนี่ยมันคือต้นแอปเปิลแต่อารมณ์ประมาณเหมือนแบบคนทำ mod ขี้เกียจทำ resource pack หรือ texture pack เห็นป่ะเนี่ยต้นไม้เหมือนต้นโอ๊กธรรมดาธรรมดาเลยโอเคครับได้แล้วครับต้นโดนัทฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับต้นไม้ที่ไม่ธรรมดาครับโอ้โดนัท แป๊บหนึ่งนะฮะต้นโดนัทมันจะออกผลผลิตยังไงผมขอดูแป๊บหนึ่งดิคืออยากรู้มากนะว่าโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเรามีขวานไหมใช้มือนี่แหละคนธรรมดาครับนี่ <laughs> คนธรรมดาคนธรรมดาใช้มือครับปุ๊บไหนดูสิฮะได้อะไรเนี่ยต้นโดนัทก็ได้ยางโดนัทโอเคแล้วใบไม้ล่ะ ก็โอ้ <laughs> ได้โดนัทจากต้นไม้ สุดยอดสุดยอดแล้วยางโดนัททำอะไรได้บ้างไหนดูสิยางโดนัทสามารถเอามาทำน้ำโดนัทแล้วน้ำโดนัทเอามาทำเป็นโดนัท โอ้ my god ขออนุญาต มันมีต้นยาดมป่ะสามารถเอายาดมมาหลอมได้ป่ะ Peppermint Field หอมเหลือเกินหอมจริงๆมันคืออะไรมันคือยาดมนะครับ <laughs> มันไม่ใช่แบบเป้าไข่เค็มอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับมันคือยาดมนะฮะสปอนเซอร์ผมสักทีเถอะ Peppermint Field เนี่ยซื้อมาหลายหลอดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ดมทีเย็นปากเลยงำงำงำสรุปแล้วเราเอาต้นโดนัทไปปลูกดีกว่าโอเคป่ะฮะคืออย่างน้อยเราก็จะมีแบบพวกอาหารเพิ่มเติมใช่ป่ะ คือ ทุกวันนี้เนี่ยฮะเราก็มีอาหารโดยใช้ wheat ถูกต้องป่ะแต่ว่า wheat เนี่ยมันเอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้ใช่ป่ะเอาไว้เลี้ยงวัวเอาไว้ทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรก็ว่ากันไปคือสำหรับอาหารที่แบบกากๆนะฮะผมจะใช้เป็นโดนัทละกันนะฮะโอเคครับดังนั้นฮะเราเอาต้นโดนัทออกมาแบบนี้โอเคแล้วเราก็ปลูกไม่ได้นะฮะเพราะอะไรฮะเราไม่มีดินป้าโท จะปลูกต้นไม้แต่ดันไม่มีดินขออนุญาตท่านผู้ชมฮะ ขี้เกียจอะขออนุญาตยืมดินตรงเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะชั่วคราวโอเคฮะนี่ฮะปึ๊บนี่เย่เห็นป่ะฮะต้นโดนัทได้เรียบร้อยแล้วเหลืออีกเพียง1ต้นฮะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบคลิปนี้เราหิวกันมากนะฮะทั้งโดนัททั้งเบคอนนะฮะจัดมาฮะจัดเต็มบอกเลยโอเคมาดูกันฮะเบคอนใช่ป่ะแป๊บหนึ่งนะทำไมมันมีเบคอนอะไรหลายชนิดจังเลยโอเคครับเรามาทำเบคอนแบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันโอเคป่ะฮะก็คือ bacon sapling ใช่ป่ะโอเคครับวิธีการทำ bacon sapling ก็คือใช้น้ำตาลแป๊บหนึ่งนะเบคอนเคยกินเบคอนกันป่ะเบคอนมันต้องเค็มดิเบคอนมันต้องเป็นเกลือดิเบคอนบ้านไหนใส่น้ำตาลอ๋อเบคอนในเกมนั่นเองฮะโอเคครับเรามาทำเบคอนเลยแล้วกันเนาะไม่พูดมากเนาะโอเคครับเบคอนก็คือเราต้องใช้เนื้อหมูเรามีเครื่อง squeezer อยู่นะฮะ squeezer คืออะไรฮะก็คือเครื่องเหมือนแบบเครื่องคั้นเครื่องบีบนั่นเองฮะซึ่งผมก็เคยค้าไปแล้วมาดูเครื่อง squeezer กันดีกว่าฮะ SQU สะกดถูกไหมเนี่ย squeezer ถูกมั้งนี่ฮะเครื่อง squeezer สำเนียงไทยไทยนะเนี่ย squeezer โอเคครับวิธีการทำก็ง่ายมากเหล็กก้อนเดียวแล้วก็เหล็กอีก1บล็อกแล้วก็ไม้ plank อะไรก็ได้แล้วก็ stick เห็นป่ะฮะง่ายๆโอเคป่ะเราต้องการเนื้อหมูซึ่งเนื้อหมูก็คือต้องใช้เนื้อหมูสุกเท่านั้นใช่ป่ะโอเคครับ cook block chop โอเคเรามาฆ่าหมูกันดีกว่าฮะซึ่ง หมูอยู่ไหนหมูอยู่ตรงนู้นเราควรจะเลี้ยงหมูเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะนี่ฮะเอา beetroot ออกมาแบบนี้โอเคอ้าว beetroot โอเคเย่มาเลี้ยงหมูเพิ่มเติมก่อนคือเลี้ยงเสร็จปุ๊บฆ่าเลยนะฮะโอเคเงี้ยวเงี้ยวงำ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 เสร็จปุ๊บโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็สังหารเลยฮะน่าสงสารเอ็กเอโอเคครับได้เนื้อหมูมาเรียบร้อยถามว่าอันเดียวพอไหมมันไม่พอครับเราจะต้องเฮ้โอเคครับอันเนี้ยพอแน่ๆแล้วเราก็เอาเนื้อหมูไปปิ้งฮะโอเคเอามาปิ้งแบบนี้เลยละกันโอเคป่ะฮะบางคนบอกว่าทำไมพี่ถึงไม่ใช้ลาวาทำไมถึงไม่ใช้ถ่านคือเรามีไม้เยอะมากเข้าใจป่ะเนี่ยเรามีไม้เยอะมากๆคือเอาไม้ไปไกลๆทีขอร้องคือเนี่ยเห็นป่ะฮะนี่ก็ไม้เห็นป่ะฮะนี่ก็ไม้นะโอ้นี่ไง squeezer โอเคเอามาแปะไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยนี่ก็ไม้เห็นป่ะเนี่ยไม้นี่อะไรนี่ไม้อีกนะฮะโอเคฮะไม้อีกแล้วเนี่ยโอ้โห <coughs> พอมันเยอะเกินไปคือผมไม่รู้ว่าจะเอาไม้ไปทำแมวอะไรเข้าใจปะคือมันเยอะจนแบบตายเถอะไหนดูซิว่ามันสามารถเอาไม้ไปทำอะไรได้บ้างไม้ทำอะไรได้บ้างเหรอไม้มันทำเอาอะไรได้บ้างเนี่ยเห็นปะเนี่ยไม้เต็มบ้านเต็มเมืองอย่าแม้แต่จะทำเมล็ดไม้เชียวนะฮะคือทุกวันเนี่ยไม้เรายังเยอะไม่พออีกใช่ป่ะทุกวันนี้ไม้มันก็ล้นแล้วจะเอาอะไรเพิ่มเติมอีกอะฮะเอาทำอะไรทำ hopper เหรอไม่อะผมว่าไม้ล็อกสิ่งที่ทำได้ก็คือเอามาทำเป็นฐานนั่นแหละฮะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะมันเยอะเกินไปอ่ะเข้าใจป่ะคือมันเยอะจนแบบมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วดังนั้นนี่ฮะเอามาแปลงเป็นฐานเลยแล้วกันนะโอเคเก็บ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 โอเคฝากไว้ก่อนตอนนี้เราได้เนื้อหมูสุกแล้วใช่ป่ะฮะเราเอามาใส่เครื่อง squeezer แบบนี้กุ๊บนะฮะคลิกขวาเห็นป่ะฮะเนื้อไปอยู่ในนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เหยียบย่ำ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 นี่ไงได้เบคอนมาแล้วอันนึงอ้าวเฮ้ยฮัลโหลนี่เห็นป่ะฮะได้มาแล้ว2อันยังไม่พอฮะเราต้องการเพิ่มอีกนิดนึงกดปุ่มเพื่อ reset ฮะไอ้เจ้าเครื่อง squeezer อันนี้เนี่ยเราต้องให้สัญญาณ redstone โอเคป่ะพอให้สัญญาณ redstone ปุ๊บไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยมันจะดีดกลับขึ้นมาข้างบนนะฮะโอเคฮะเหยียบย่ำให้ครบถ้วนได้แล้วโอเคนี่ให้สัญญาณ redstone ปุ๊บเห็นป่ะเครื่องกลับมาที่เดิมโอเคเราได้เบคอนแล้วอ่ะฮะเราเอาน้ำตาลนิดนึงอ่ะฮะเรามาทำต้นเบคอนกันเลยดีกว่าใช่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 เฮ้เฮ้เฮ้ เย่ออยนะครับออย OINK ก็คือเป็นเสียงหมูโอเคป่ะฮะคือถ้าภาษาไทยก็คืออูดอูดใช่ป่ะหมูมันก็จะแบบอูดอูดใช่ป่ะแต่ภาษาอังกฤษคือออยนะฮะ OINK บางคนจะเถียงอีกพี่มันอ่อยตรงไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันต้อง อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนะมันเป็นภาษาเขียนจริงจังอะไรเนี่ยโอเคครับขออนุญาตเอากระดาษเอาหญ้า <laughs> เอาหญ้าไปปลูกแป๊บหนึ่งโอเคป่ะเฮ้ โอเคฮะเราเอาหญ้ามาแปะคืนตรงนี้ด้วยนะฮะเย่แล้วเราก็มาปลูกตรงนี้ด้วยเบคอนเย่ มีความสุขได้เบคอนกินแล้วฮ่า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 โอเคยอดเยี่ยมฮะ quest ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนี่มัน quest อะไรเนี่ย hog tie เหรอ craft cobblestone mud bucket with can fit ถือตึ๊ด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 เอาไว้ก่อนละกันนี่คือเหมือนอะไรก็ไม่รู้ ไหนๆก็แล้วทำเลยละกันเขาบอกให้เราก้าวแบบ cobblestone mud bucket which you can fit to the pick to the transform into the resource block only อ่านภาษาอังกฤษธรรมดาไม่ได้นะเนี่ย Only similar type resource all can be blend together พอแล้วเราไม่อ่านภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียแล้วแค่ภาษาอังกฤษธรรมดาก็พอแล้วนะท่านผู้ชมจำไว้ครับสำเนียงอินเดียก็คือภาษาใต้ของเรานั่นแหละสำเนียงใต้ใช่ป่ะสำเนียงใต้ของเราก็จะแบบพูดแบบห่อๆนิดนึงอะเนาะใช่ป่ะอันนี้มันก็จะเป็นสำเนียงใต้ใช่ป่ะนะครับมันอาจจะไม่เหมือนขนาดนี้หรอกแต่ว่าสำเนียงอินเดียมันก็คล้ายๆกับสำเนียงใต้ของเรานะฮะถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคเราจะทำไอ้ hog ใช่เขาบอกให้เราทำ cobblestone mud bucket โอเคมาทำยังไงก็คือใช้ดิน cobblestone แล้วก็น้ำถังหนึ่ง ฮะมันคืออะไรไม่รู้แต่ก็ลองดูแล้วกันฮะก็คือ cobblestone ดินแล้วก็แบบนี้ฮะได้ฮะเริ่มต้นฮะเอาถังมา1ถังนะฮะเอาเรามีถังอยู่แล้วโอเคครับเราเอาถังมาถังหนึ่งฮะแล้วก็ตามด้วยดินก้อนหนึ่งนะฮะย้ำว่าดินนะฮะไม่ใช่หญ้าดังนั้นเอาหญ้าวางโป๊ะ วางสีแล้วก็ทุบซะแบบนี้แล้วก็ตามด้วย cobblestone โอเคแล้วเราก็มา craft แบบนี้ ฮะโอเคครับเราก็ได้เป็น bucket of mud นะฮะ mud ก็คือโคลนนั่นเองโอเคแล้วยังไงเนี่ย you win อู้ยังไม่ทันทำอะไรเลยเราชนะแล้วเหรอโอเคครับคลิปนี้ครับพอใจเย็นยังไม่จบเห็นป่ะฮะมันบอกว่าเนี่ยเห็นป่ะ you win achievement page เรียบร้อยโอเคครับหน้าแรกของเรา quest เสร็จหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเลยไอ้เจ้าหน้ากบนี่มันคืออะไรเนี่ยฮะอ๋อไอ้หน้า sticky key โอเคไอ้เจ้าน้ำ mud นี่คืออะไรถ้าเกิดสมมติโอ้ผมคลิกขวาที่พื้นวางไม่ได้ด้วยดิแล้วมันคืออะไรอ่ะอ่านสิ use on pig to convert into resource hog โอเคก็คือเหมือนเราต้องใช้ถังน้ำอันนี้กับหมูแล้วมันจะแปลงหมูให้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมก็ไม่รู้ดังนั้นโอเคครับดังนั้นฮะเราก็มาตรงนี้นะฮะคือมันมีหมูอยู่แค่นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำต้นหมูได้โอเคป่ะฮะเราคลิกขวา โอ้ โอ้ยหมูอะไรอ่ะเดี๋ยว cannot dig here เกิดอะไรขึ้นกับหมูหมู ทำไมนายเป็นหินไปแล้วล่ะแล้วนี่ลูกมันคงงงว่าแบบอ้าวพ่อฉันเป็นอะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่า you cannot dig here มันขุดไม่ได้ ว้า แล้ว มันมีประโยชน์ยังไงคือเราเอาถังดินเอาไปสาดใส่หมูช่วมเสร็จแล้วหมูก็กลายเป็นหมู cobblestone แล้วมันมีประโยชน์ยังไงไม่ทราบฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคครับก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปต่อไปให้มันหมูให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปก่อนแล้วกัน resource hog แป๊บหนึ่งนะ resource hog เหรอ resource hog อ๋อนี่อะไรเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะมันมีเหมือนแบบ prismarine มี steel มีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น glowstone เฮ้ย เป็นอะไรที่แบบเอ้าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก <laughs> คือเหมือนกับว่าเราสามารถทำฟาร์มอะไรบางสิ่งบางอย่างกับไอ้เจ้าหมูตัวนี้ได้โอเคป่ะฮะคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรไหนดูซิมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเห็นป่ะเราสามารถทำ redstone emerald ยูเรเนียม silver เหล็กถ่านทราย diamond อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะฮะเหมือนเราสามารถแปลงหมูให้มันเป็นหมูแบบหมูที่มันสามารถปั๊ม item นั้นได้อย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจเนาะเอาเป็นว่านั่นก็คือเรื่องของอนาคตโอเคป่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าหมูตัวเนี้ยเราจะเก็บเกี่ยวมันยังไงอาจจะต้อง ตบมันเหรอ ไม่น่าจะใช่นะถ้าเราฆ่ามันมันก็ไม่น่าจะใช่นะ คืออยากจะรู้ถ้าเกิดสมมุติเราฆ่ามันล่ะถ้าเราฆ่ามันปุ๊บเราได้เป็นเราก็ได้เบคอนเอ้ยขอโทษนะเราก็ได้เบคอน cobblestone โอเค เราได้เบคอน cobblestone แล้วยังไงก็คือเอามาปั่นปุ๊บเราก็ได้เป็น cobblestone อ๋อเหรอนี่มันเบคอนพันไหนเนี่ยเบคอนพัน cobblestone หรือยังไงเนี่ยฮะแล้วถ้าเกิดสมมติเราต้องการจะเอามันมากินนะใช่ปะเอามากินไม่ได้เหรอเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเรามาไว้ช่อง craft แบบนี้โอเคครับมันคือเบคอน cobblestone หมูตัวเมื่อกี้กลายเป็นหมู cobblestone ไปแล้วโอเคผมว่าผมน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่ามันคือ mod อะไรก็ไม่รู้นะฮะสรุปแล้วรู้หรือไม่รู้ไม่รู้โอเคครับเราเอามาปั่นแบบนี้ลองดูเอาเนื้อหมูมาปั่นปุ๊บเราก็จะได้เป็น Cobblestone ใช่ปะใช่ปะ <laughs> เอาเนื้อหมูไปปั่นได้เป็น cobblestone โอ้ what the mail เนี่ยนี่ไงได้2ก้อนเย่แล้วเนื่องจากเวลาเหลือฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถมเกาะข้างหน้าตรงนั้นแป๊บหนึ่งโอเคปะผมขอบอกท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งแล้วกันว่าทำไมถึงต้องเป็นทิศนั้นทำไมถึงต้องเป็นทิศนั้นฮะฮวงจุ้ยนิดหนึ่งคือปกติผมก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเท่าไหร่นะแต่ก็คือแบบเนื่องจากว่าคิดไม่ออกนะฮะว่าแต่ละทิศจะไว้ทำอะไรฮวงจุ้ยนะฮะมีอยู่ว่าทิศเหนือข้างหน้านั้นทิศเหนือทิศเหนือกับทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นทิศที่ว่าแบบมีชีวิตโอเคป่ะฮะก็คือทิศตะวันออกเห็นป่ะผมก็เนี่ยเลี้ยงวัวปลูกข้าวเห็นป่ะฮะพืชเนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ป่ะฮะและทิศเหนือมันก็จะเป็นทิศที่แบบทางด้านแบบสดใสอะเข้าใจป่ะอาจจะเป็นแบบใช้ในการแบบเก็บของหรือเครื่องจักรของเราหรือทิศที่ว่าแบบอุปกรณ์ดีๆของเราจะไปอยู่ทิศนั้นอะโอเคป่ะฮะส่วนทิศตะวันตกกับทิศใต้จะเป็นทิศของจะบอกว่าทิศของคนตายก็น่ากลัวเกินไปทิศตะวันตกกับทิศใต้ก็จะเป็นทิศของสิ่งที่ชั่วร้าย <laughs> มีความน่ากลัวเหลือเกินเอาเป็นว่าทิศตะวันตกกับทิศใต้เนี่ยผมจะไว้ทำฟาร์ม monster แล้วกันโอเคป่ะพวกฟาร์มซอมบี้อ่ะเข้าใจไหมอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราก็จะไว้ในทิศนั้นอ่ะเข้าใจป่ะเข้าใจนี่แหละฮวงจุ้ยผมดังนั้นเดี๋ยวผมไปถมพื้นแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะซึ่งเราจะใช้อะไรฮะเราจะใช้เป็น cobblestone ถมนั่นแหละเดี๋ยวมีเทคนิคหนึ่งดูไปเป็นเทคนิคที่ว่าดีมากๆฮะ เอาเบคอนแป๊บหนึ่งนะฮะขยะโลกเหลือเกินสิ่งแรกที่เราต้องทำฮะนั่นก็คือถมพื้นไปก่อนโอเคป่ะฮะบางคนบอกว่าเอ้าทำไมถึงถมพื้นก่อนล่ะทำไมถึงไม่แปลงให้มันเป็นหินเรียบๆก่อนแล้วค่อยถมล่ะถ้าถมก่อนมันก็ไม่สวยดิเพ่ใจเย็นๆมันมีวิธีอยู่โอเคป่ะมันมีวิธีอยู่ฮะดูไปช่วงแรกๆนี่ฮะถมไปก่อนเลยไม่มีปัญหาใดๆบางคนถ้าเคยเล่น Minecraft Mod มาก่อนก็น่าจะพอรู้ฮะว่าผมจะทำอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับดูต่อไปโอเคป่ะฮะช่วงเวลานี้ผมจะต้องถมพื้นนะฮะซึ่งระยะเวลามันก็ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรก็เหมือนเกาะนั้นนั่นแหละฮะจากตรงนี้ไปถึงจุดศูนย์กลาง25บล็อกโอเคป่ะแล้วก็ไปด้านซ้าย25 25 25รวมกันเป็นเกาะนี้ปื๊ด100บล็อกแล้วก็100บล็อกทฤษฎีจริงๆคือ101บล็อกนั่นแหละซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานมากดังนั้นฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเหมือนเดิมฮะ fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ ในที่สุดฮะก็ปูเสร็จสักทีฮะเรามาเริ่มเปลี่ยนพื้นให้เป็น emboss เลยละกันคือที่ผมปูแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนให้เป็นพื้นแบบ emboss แบบเนี้ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราไม่ต้องกะไงเราไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเฮ้ยถ้าเราต้องการจะถมพื้นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ emboss ทั้งหมดกี่ชุดวะอะไรประมาณเนี้ยฮะคือเราแปะ cobblestone ไปก่อนโอเคป่ะไม่ต้องตุนของไม่ต้องตุน emboss ล่วงหน้าโอเคป่ะฮะแปะ cobblestone ไปก่อนแล้วเราค่อย มาไล่แปลงให้เป็น emboss ทีเดียว มันมีเครื่องมือฮะ รอแป๊บหนึ่ง ปกติเราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า chisel ในการแปลงถูกต้องป่ะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ฮะไม่ฮะ เราจะใช้เป็นนี่เลยฮะ i chisel ฮะ ปกติเราเป็น chisel ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นกว่าโอเคป่ะ คือตอนแรกอันเนี้ยมันทำด้วยเหล็กใช่ป่ะฮะ อ่ะ อันนี้ทำด้วย diamond ใช่ไหมฮะ อันนี้คือขั้นที่ดีที่สุดฮะ นั่นก็คือเอา diamond มารวมกับทองแล้วก็ redstone ฮะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่เชื่อรอดู ซึ่งเดี๋ยวผมต้องการไอ้นั่นก่อน ต้องการ diamond นะฮะ เรามี diamond โอ้โอเคฮะ นี่ เอ๊ะ ครั้งก่อนที่ผมหา diamond ไม่เจอคือ diamond มันอยู่กล่องนี้ปะ เออ นี่ไงผมบอกแล้วผมตาถั่วเอ้ยโอเค ผมขอ stick นิดนึงนะฮะ stick อันเดียวนะฮะ stick อันเดียวพอค้ามาทำไมตั้งเยอะแยะไม่รู้ โอเคฮะ แค่นี้นะฮะ ปื๊ดปื๊ดแบบนี้ โอเค ได้ chisel มาแล้วใช่ปะแค่เนี้ยถามว่ามันดีแล้วใช่ไหม ใช่ แค่เนี้ยมันก็ดีแล้ว แต่เราต้องการให้มันแบบมันดีกว่า โอเค อันดับแรกฮะ เอาทองมาบล็อกหนึ่งเออ ไม่ถึงทองมาก้อนหนึ่ง ingot หนึ่งเอาทองมา ingot หนึ่งแล้วก็ตามด้วย redstone เราก็มาเอา redstone ที่นี่ฮะ ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ชวบนะฮะ อู้ ของเต็ม ผมขออนุญาตโยน item บางอย่างทิ้งหน่อยแล้วกันนะ คือมันเห็นปะมันทำให้แบบกล่องเราเต็มอะ และ stone resin ผมก็ขอโยนทิ้งนะ คือมันเยอะเกินไปในตอนนี้ฮะ คือเราใช้ทีเนี่ย เราใช้แค่เป็น acorn ใช่ป่ะ เนี่ย เราใช้แค่ acorn แค่นี้ เอามาอัดบล็อกแบบนี้ชวับวับชวับชวับเรียบร้อย อ่ะ อีกสักนิดหนึ่งฮะชวับชวับโอเคครับ พอละ ถุย กลับไปยังพื้นที่ของเรากันต่อฮะ เราก็เอา redstone มาอันนึงแบบนี้ เอาทองมาอันนึงแบบนี้ chisel แบบนี้ เห็นป่ะ ได้เป็น i chisel ละ คือมันคล้ายๆแบบมันล้อเลียน Apple อ่ะ เหมือนแบบ iPhone iPhone ว่ะ iPhone iPad iPod iWatch i อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเติมเป็นแบบ i chisel ไปนะ โอเคครับ ข้อดีของมันคือยังไง ลองกดดูนะ คลิกขวาฟืดเห็นป่ะฮะ หน้าจอมันจะใหญ่มากขึ้น แล้วถ้าเกิดสมมุติเราจิ้มไปเห็นป่ะ เราสามารถแปลงแบบเป็น emboss ได้แบบทั้งอันเลย แต่ในหน้าที่นี้ฮะ กดอันเดียวพอนะ กดอันเดียว แล้วก็เลือก emboss แบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็กด chisel แบบนี้ปะ ปึ๊บ ใช่ป่ะ โอเคฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แป๊บหนึ่งนะ แล้วเราคลิกขวาตรงนี้ เราเลือกเป็นเออจื๋ยแบบนี้มั้ง โอเคครับ เราเลือกแบบนี้เป็นแบบ 2D นี่แล้วเราก็ไล่แบบนี้ได้เลย ดูนะ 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 อ้าว คลิกขวา อู้ สุดยอด แหลกมาก ใช่ เห็นป่ะฮะ บอกแล้วมันเป็นอะไรที่แบบฟินเวอร์นะ โอ้เย่เออนี่เห็นป่ะ เราสามารถกดค้างได้เลยนะ เนี่ย เรากดค้าง เนี่ย กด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 โป๊ะโอ้แหลกมาก เฮ้ย คอมแหลกสุดๆฮะ ฟึ่งนะฮะ ปัง เห็นป่ะฮะ ง่ายกว่ากันตั้งเยอะ ไม่ต้องมานั่งแบบกักตุนว่าแบบเออเราจะใช้หินเท่าไหร่ เนี่ยวาง cobblestone ไปก่อนแล้วเราก็ค่อยแวบทีเดียวเห็นป่ะฮะ แล้วมันก็แวบ แล้วที่สำคัญฮะ เห็นป่ะ มันทนมากๆ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเราถมแทบจะแบบหมดเกาะแล้ว อุปกรณ์เรายังไม่พังเลย เห็นป่ะ บอกแล้วมันดี แต่มันก็จะหนวกหูนิดนึง คือจริงๆแล้วเนี่ยฮะ ถ้าสมมติเราคลิกขวาเห็นป่ะ มันจะมีแบบ3มิติด้วย แล้วก็แบบ2มิติ หรือจะทีละอันก็ได้ หรือจะทีละแบบ3x3ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมขี้เกียจไง เข้าใจไหมผมต้องการทำทีแบบเยอะๆ แบบนี้เลยใช่ เย้ ถ้าสมมติบินได้นะ มันจะดีมากๆ คือตอนเนี้ยมันยังบินไม่ได้โอเคป่ะ เพราะว่าเนาะ mod Angel Ring อะไรเงี้ยมันไม่มีละ โอเค เรียบร้อยฮะ เห็นป่ะฮะเกาะของเราถมอย่างง่ายดายสบายใจ และที่สำคัญฮะ ไม่เหลือหินก้อน emboss อันเนี้ยแบบฟุ่มเฟือยด้วย เออมันเหลือก้อนหนึ่งนั่นแหละไม่เป็นไร เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดโอเคทำยังไงต่อฮะ เดี๋ยวผมทำกำแพงแป๊บหนึ่ง สูตรเดิมเหมือนเดิมกำแพง cobblestone เฮ้เฮ้โอเค เดี๋ยวผมจะแปะกำแพงแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะ ก็นี่ฮะ fast forward ภาพฮะประหยัดเวลาดีนิวฮะ เห็นป่ะฮะได้เกาะเพิ่มเติมและก็อนาคตเห็นป่ะฮะเนี่ยไอ้พวกกล่องทั้งหมดทั้งปวงพวกนี้เนี่ยเนี่ยไอ้กล่องตรงนี้เนี่ยหรือรวมไปถึงพวกไอ้เจ้านี่เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะย้ายไปเกาะตรงนู้นโอเคป่ะคือเกาะตรงเนี้ยมันเป็นเกาะหลักมันเป็นเกาะสำหรับ welcome อะเข้าใจไหมถ้าสมมติใครโหลด map ไปเนี่ยฮะแล้วเอามาเปิดเนี่ยฮะผู้เล่นเขาก็จะมาเกิดบริเวณตรงนี้โอเคป่ะมันจะได้แบบไม่รกนิดนึงไงเอ๊ะมันจะได้ไม่รกนิดนึงมันจะได้ไม่รกหูรกตาไงยกเว้นไอ้เจ้าเก้าอี้ดนตรีเนี่ยผมยังหาทางออกกับมันไม่ได้ อนาคตถ้าเราบินได้เก้าอี้ดนตรีอันนี้ผมก็คงจะเอาออกนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน อีกสักนิดหนึ่งฮะเห็นป่ะฮะข้าวของเรามันเยอะมากขออนุญาตเก็บเกี่ยวข้าวแป๊บหนึ่งดูดิข้าวเยอะมากเลยอ่ะโอ้อ้าวทำไมเก็บไม่ได้อ่ะฮัลโหล อ๋อโอเค อยากทำฟาร์มอัตโนมัติแล้วอะคือตอนนี้เรายังไม่มีไฟฟ้าใช่ป่ะ อุ๊ย พูดถึงไฟฟ้ามันทำยังไงขอดูแป๊บหนึ่งนะเครื่องปั่นไฟทำยังไงเครื่องปั่นไฟโดยใช้ลาวาทำยังไงไหนดูซิก็คือใช้ magma block ใช่ป่ะซึ่งต้องใช้ magma cream อ่าฮะ dyeing basin โอเคน่าจะได้มั้งเฮ้ยนี่ไงมันก็สามารถทำเครื่องปั่นไฟได้นี่หว่าโอเคครับน่าสนใจครับดังนั้นครับ <laughs> ผมรู้แล้วว่าในคลิปต่อๆไปเราจะทำอะไรฮะผมคิดว่านะในคลิปต่อไปเนี่ยเราน่าจะเข้าสู่ขบวนการ Sky Factory ได้แล้วล่ะนะฮะขบวนการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอัตโนมัติ ข้าวเราไม่ต้องปลูกเอง เราจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เวลาเราถมเกาะเราก็จะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในการถมเกาะก็ได้เห็นป่ะบอกแล้วอนาคตมันจะต้องอัตโนมัติ ใครจะบ้าจี้มานั่งวางทีละบล็อกอะใช่ป่ะวางถูกวางผิดเห็นใช่ไหมตอน fast forward ภาพ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่เข้าไปหรือเปล่าตอนวางพื้นตรงนั้นอะก็วางถูกวางผิดนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดกับชีวิตมาก ดังนั้นอนาคตใช้เครื่องวางอัตโนมัติชีวิตจะดีกว่านี้เย่แต่นั่นก็คือเรื่องของอนาคตครับแต่ในคลิปนี้ครับแม่น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าครับบาย ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ให้กับเหล่าเกมเมอร์ในราคาใหม่สุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือนด้วยความเร็ว 200/200 เมกะบิต ค่าอัปโหลดและดาวน์โหลดเท่ากันอีกด้วย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือทาง truesuperfibergamerpropack.com ในคลิปต่อไปเราจะมาทำอุปกรณ์ไฟฟ้ากันฮะ ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย